น้ำเงินขาว
ลูกลูกตัวนี้พี่ป้อใช้แข่งล่าสุดก็คือที่ชิงแชมป์ประเทศไทยที่สงขลาชิงแชมป์ประเทศไทยสูงอายุครับใช้ได้อยู่
อุ้ยพี่ปอส่งเยอะเหรอส่งเยอะเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ดูนะ
ไม่ตื้อเท่ากับตัวตัวแชมเปี้ยนวันเมื่อกี้นะ
คือตกไปกี่ลูกคะ
ยี่สิบน่าจะได้
ความรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกว่าตัว smooth ความ smooth อ่ะ ตัวนี้ก็จะดีขึ้นกับแชมเปี้ยนวันเข้ามาอีกมันไปแล้วมันนุ่มไงตอนนี้ถ้าแชมเปี้ยนวันดีแล้วตัวนี้ขึ้นมาอีกเลเวลลูกดีคนตีไม่มีแรง
ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบลูกขนไก่ของ Victor กันนะคะ
ครับ
โดยลูกแรกที่พี่ป้อถืออยู่ก็คือแชมเปี้ยนวันเนี่ยขอดูกระบอกหน่อยค่ะตึกตึกตึก
แชมเปี้ยนวัน เป็นหลอดสีขาวเขียวครับผมนี่ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมอืม
นี่นะคะแชมเปี้ยนวันแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้แล้วลูกที่สองค่ะ
Master Three
ใช่ค่ะ Master Three เอามาอีก
ขอหลอดด้วย
นะคะ Master Three ตึกตึกตึก
นะ อ่า Master Three อ่า Master Three ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
Master Three นะคะ แล้วก็ Master Ace นะคะตัวนี้ค่ะที่พ่อถือนะนี่กระบอกเป็นแบบนี้
Master Master อันนี้จริงๆ คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็น Master หนึ่ง
ค่ะ
เอ ซี อี ซึ่งใช้ในการแข่งขันแล้วก็เป็น บี ดับเบิลยู เอฟ Approve
ถูกต้องซึ่งวันนี้เนี่ยเราเลยต้องขอแรงพี่ป้อค่ะด้วยความที่เป็นแบบชายกำยำใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เหมาะกับการเขาเรียกว่าอะไร speed ลูกอ่ะแบบนักกีฬา
กำยำล่ำตันกำยำล่ำตัน
นักกีฬา ไม่ตายแล้วเดี๋ยวนี้ผอมแล้วเดี๋ยววันนี้จะให้พี่ป้อนะคะน้องกับน้องพล
จะลองเทสดู
ตีไปแล้วเนี่ย feeling เป็นยังไงบ้างในแต่ละตัวนะคะยังไงเดี๋ยวไปลองกันเลยค่ะ
อันนี้ลูกใหม่ใช่ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ save กันไป
เป็นไงพล
ก็ดีครับ
แต่นี่ยังไม่ได้ตัดตบไว้นะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องตัดกระตบด้วยป่ะ
นี่ save อย่างเดียวขอดูลูกหน่อยค่ะ
ความรู้สึก save เป็นยังไงคะพี่ป้อ
วิถีพี่ว่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าก็คือไม่ได้เรียกว่าตื้อเลยอ่ะพี่ว่าวิถีกำลังดีพี่มองว่าทุกวันนี้ลูกตัวนี้พี่ป้อใช้ตีอยู่ที่ก๊วนที่พลสนะประจำอยู่เพราะว่าราคาก็โอเคด้วยแล้วก็ความทนทานใช้ได้คือถ้าเกิดคนที่ชอบลูกวิ่งหน่อยแนะนำมาให้ซื้อเป็นเจ็ดสิบหกเออแต่ถ้าคนที่ชอบลูกปกติทั่วๆไปอะไรเงี้ยก็
พุ่งใช้ได้นะ
speed เจ็ดสิบห้า
อ่าแล้วถ้าคนที่ไม่วิ่งบนคอร์ตเลยล่ะ
เอออันนั้นไปตีหน้าบ้านไปเอาลูกลูกลูกยาลูกลมไปนะ
Number one เหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยวพี่ตัดแล้วพลงัด
งัดอะไร
งัดมาข้างหลังงัดทั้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 งงัด
เราจะลองตัดกันนะคะ เมื่อกี้พี่โอลีฟผู้ซึ่งรักพี่ปอมากนะคะ บอกว่าจริงๆก็ไม่ต้องบอกแกก็ได้นะคะ ว่าเราตบไปกี่ลูกแล้ว
ลูกดีคนตีไม่มีแรง
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ตบไปกี่ลูกนับปะคะ
เฮ้ยเฮ้ย ไปประมาณสามสิบ
ฟูนิดหน่อยฟูนิดหน่อย
ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้
Champion number one นะคะ มือระดับนักนักกีฬาผู้ชายผู้ชายตีเล่นกันนะคะ แบบหนักๆเลยนะหนักๆ
หนึ่งเกมเนี่ยยี่สิบเอ็ดแต้มก็น่าจะใช้ หนึ่งถึงสอง ลูกไม่เกินจริงๆเราไม่ได้ตบทั้งเกมถูกป่ะเซฟตัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่าอันนี้คือผู้ชายตีอารมณ์สิบเอ็ดแต้มเปลี่ยนลูกหรือว่าไม่ได้เปลืองหรือว่าขนหักเกินไปถ้าคุณไม่ได้ไม่ได้ไปตีขนนะนะ
คือถ้าไม่ได้แป๊กอยู่แล้ว <laughs> ก๊วนทุกมือซักมือ N มือ S อะไรอย่างเงี้ยพี่ป้อคิดว่าสองเกมเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักไม่เกินสามลูกแต่ว่าถ้าอย่างมือพวกพี่ป้อเนี่ยพอเราตบอย่างเงี้ยเราตบเยอะเราดาดเรามีเฟซฟันตบตัดดาดอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ที่รุนแรงเต็มที่ก็อาจจะประมาณไม่เกินสี่ลูกสามลูกนี่ก็น่าจะอยู่ได้
ค่ะ หายใจนี่ทำไมหายใจแรงคะ
เดี๋ยวมันต้องเทสอีกหลายลูกไง
ตัวนี้เป็นลูกขนเป็ดนะคะ เป็นรุ่นเดียวที่ได้รับการรับรองจาก บี ดับเบิลยู เอฟ นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าในระดับแข่งขันเนี่ยเขาก็จะใช้ขนห่านนะคะ นั่นก็แปลว่ารุ่นนี้ของ Victor เนี่ยต้องทำการบ้านแล้วก็การผลิตออกมาได้อย่างมีคุณภาพเลยแหละ เพราะว่าสามารถเทียบเท่าตระกูลขนห่านได้ ข้อแตกต่างก็คือนะคะ ตัวนี้ทำจากหัวไม้ก๊อกผสม ซึ่งทำให้มีราคาที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่าย ตีก๊วนก็ตีได้ แข่งขันก็ยังได้เช่นกันค่ะ
ถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ป้อเซฟตบตัดนะคะ ลูก Master Three นะคะ
Three
น้ำเงินขาว
ลูกลูกตัวนี้พี่ป้อใช้แข่งล่าสุดก็คือที่ชิงแชมป์ประเทศไทยที่สงขลาชิงแชมป์ประเทศไทยสูงอายุครับใช้ได้อยู่
อุ้ยพี่ป้อส่งเยอะเหรอส่งเยอะเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ดูนะ
รุ่น Master Number ทรี นะคะ ลูกขนห่านตัวกลาง ข้อแตกต่างก็คือว่าส่วนของหัวนะคะ จะเป็นไม้ก๊อกผสม ทำให้แข็งแรงน้อยกว่าตัว S ค่ะ แต่ถ้าตบแล้วแหวนก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ก็ยังทนทานได้อยู่สำหรับมือก๊วนนะคะ หรือว่ามือสมัครเล่นเนี่ยสามารถใช้ได้สบายๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะโอ
อันนี้
้
พี่ป้อว่าทนขึ้นไปอีกทนกว่าครับแล้วก็ speed ก็ค่อนข้างที่จะถ้าเป็นเจ็ดห้าก็ถือว่าเป็นเจ็ดห้าที่ไม่ตื้อเท่ากับตัวตัว Champion One เมื่อกี้นะ
คือตบไปกี่ลูกคะ
ยี่สิบน่าจะได้
ความรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกว่าตัว smooth ความ smooth อ่ะ ตัวนี้ก็จะดีขึ้นกับ Champion One เข้าไปอีกมันไปแล้วมันนุ่มไงตอนนี้ถ้า Champion One ดีแล้วตัวนี้ขึ้นมาอีกเลเวลนึง Master Three
Master ทรี นะคะ
ครับผม
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าคนตีก๊วนอ่ะแบบซื้อตัวนี้ไปตีแบบตีก๊วน คิดว่าอยู่คิดว่ายี่สิบเอ็ดแต้ม
เอ่อ
อยู่กี่ลูก
ถ้าดีๆจริงๆไม่น่าเกินลูกเดียวน่าจะอยู่ในเซตแรกได้เลยอะ
อ๋อ
ถ้ามือแบบไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะ
อ่ะแล้วแบบพี่ป้อแบบผู้ชายกำยำเลย
ถ้าสองเกมพี่ว่าไม่น่าเกินสามลูกแล้วก็สภาพขนก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เหลือแบบว่าโอเคด้วยครับ
ภาพเลยค่ะ อืมอืมอืม
ขนโอเค
เดี๋ยวเหลือลูกสุดท้ายเลยนะคะ
นั่นก็คือ Master วัน
ก็คือ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะมา test ตัว Master เอ ซี อี
S S S
Master Ace นะครับ
S นะคะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือ บี ดับเบิลยู เอฟ Approve แล้วก็ใช้ใน Thomas Cup Uber Cup วันที่ แปดถึงสิบห้า นี้ที่ Impact ที่ไทยเป็นเจ้าภาพอืม
ใช่ค่ะลูกนี้เลยนะคะ ที่นักกีฬาจะได้ใช้ตีจริง
ครับผม
ๆ ในการแข่งขันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาได้ลองก่อนนะคะ ว่า feeling อุ้ยนักกีฬาเขาตีลูกนี้อ่ะป้อเป็นตัวแทนนะคะ
เนอะเนอะเนอะเออ ได้
เซตตบตัดนะคะร้อยลูก
ร้อยลูกกลับบ้านเลย
เริ่ม
Master Ace เนี่ยจะเป็นตัวขนห่านตัวท็อป ใช้ขนห่านคุณภาพที่ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ใช้ในการแข่งขันในรายการของ บี ดับเบิลยู เอฟ นะคะ ที่เขาบอกว่าวิถีลูกนั้นเสถียรแล้วก็ทนทานที่สุดนะคะ ที่เราเห็นนักกีฬาเปลี่ยนลูกบ่อยๆเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่ทนนะคะ แต่ว่าโอ้โหเขาตบกันแบบว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะมีความเร็วไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเขาเลยนะคะ
ไม่ติดไม่ออกรับได้ทุกลูกแล้วเทียมทันตีคิกเน็ตข้าม
เป็นไง
ปึ๊บ
ไหนไหนไหน
ผ่านการเซฟตัดตบไปแล้ว แล้วก็พุ่งกว่าเดิมนิดนึง
พุ่งไหม
แต่วิธีตีแล้ว soft กว่า รู้เลยว่าตอนตีอ่ะแบบมันลูกมันไปแบบฟื้บแบบว่าการ control เกมง่าย เขาเรียกว่าถ้าภาษาพี่เขาเรียกมันเสถียรอ่ะ
แหวนรู้สึกว่าตัวนี้สภาพเหลือ ดีที่สุด
ดีสุดสมบูรณ์สุด
สมบูรณ์ที่สุดสมบูรณ์
แต่มันก็เป็น B B เขาเรียก บี ดับเบิลยู เอฟ approve ด้วยไง
เขาเขาการันตีมาแล้วว่าพี่
มันก็ต้องเนาะถ้าระดับโลกมันถ้าเขาไม่ approve เนี่ยแสดงว่าลูกมันจะไม่ได้
ใช่
สภาพขนดีมาก
อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็น Master Number ไฟว์ นะคะ หรือหมายเลข ห้า ตัวนี้ก็ยังเป็นตระกูลขนห่านอยู่นะคะ ที่ Victor ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะใช้ในการซ้อมนะคะ ใครที่อยากหาลูกขนไก่ที่เป็นขนห่านที่สบายกระเป๋าหน่อย แล้วก็สำหรับมือก๊วนนะคะ เล่นได้นะคะ ตีได้ก็แนะนำเลยนะคะ เป็นตัว Master Number ไฟว์ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่อยากทราบราคาของแต่ละรุ่นนะคะ ของลูกขนไก่นะคะ ดูใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแหวนจะแปะรุ่นราคาไว้นะคะ และถ้าใครชอบถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Jongnow ของเราด้วยนะคะ ลูกแบดมินตันที่เห็นโดยทั่วไปนะคะ จะมี สาม ประเภท ลูกขนห่าน ขนเป็ด และก็พลาสติกค่ะ แต่ละแบบนั้นก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับนักกีฬาใช้เกรดแบบไหน นักกีฬาก็จะใช้เกรดที่สูงค่ะ โดยทำจากขนห่านนะคะ ซึ่งก็จะมี speed ที่แตกต่างกันไปตามสภาพอากาศ อย่างเช่นบ้านเรานะคะค่อนข้างร้อนเนี่ย เราก็จะใช้ speed เจ็ดสิบห้า นะคะ แต่ในบางพื้นที่ที่อากาศเย็นนะคะ หรือใครที่ต้องการความเร็วมากกว่าปกติเนี่ย ก็จะใช้ speed เจ็ดสิบหก ค่ะ